ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้ จะมาพูดถึงอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในแวดวง ทีมชาติไทย กีฬาทีมชาติไทย อดีตนักกีฬาทีมชาติเรวดีสีเท้า เรวดีสีเท้าวันนี้เธอออกมาโพสต์บอกว่าเธอเตรียม ที่จะฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย เตรียมจะฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด ผมรอดตัว เล่นกีตาร์ นิดหนึ่ง จากจุดเริ่มต้นที่น้องบุ๋มบิ๋ม นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยได้ออกมาแชร์โพสต์การเมืองกระแสแนะแหน บรรดาสลิ่มซึ่งผมก็ทำไว้อีก อี พี หนึ่งตามไปดูได้อย่าให้กูต้องพูดมาก แล้วพี่เรวดีสีเท้าคนนี้เธอก็ออกมาโพสต์ถึงน้องบุ๋มบิ๋ม สอนน้องบุ๋มบิ๋มเกี่ยวกับจิตสำนึก แล้วก็หน้าที่ จิตสำนึกแล้วก็หน้าที่ ส่วนผลงานทางด้านกีฬาของ พี่เรวดีสีเท้านี่ผมไม่แน่ใจ นะฮะแต่ถ้าเป็นผลงานทางด้านเวทีแล้วก็เต็มสองตาแล้วก็สองหูก็คือ พี่เรวดีเป่านกหวีดบนเวทีกปปส.นะฮะ ก็ทำให้เลือดในกายของเธอมันเดือดพล่านเธอก็เลยออกมาโพสต์สอนน้องบุ๋มบิ๋ม แล้วทีนี้มันก็มีคนเข้ามา เม้นมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา แล้วกลายเป็นว่าวันนี้เธอก็เตรียมที่จะฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดเดี๋ยวผมจะมาไล่ ไทม์ไลน์เป็นลำดับให้ทุกท่านได้ฟัง ก่อนอื่นผมขออนุญาตข้าม โพสต์ที่เธอโพสต์สอนน้องบุ๋มบิ๋ม นะฮะเกี่ยวกับหน้าที่แล้วก็จิตสำนึกผมขออนุญาตข้ามโพสต์ตรงนี้ไปนะฮะเพราะว่าหลายคนหลายท่าน ก็คงจะได้เห็นตามสื่อต่างๆไปแล้ว ผมจะมาเริ่ม หลังจากที่เธอ โพสต์แล้วก็มีทัวร์มาลงแล้วก็เธอก็โพสต์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งบอกว่า ภารกิจสำเร็จ จะเห็นได้ว่าโพสต์อดีตนักกีฬาทีมชาติสอนน้องนักกีฬาทีมชาติ ประสบผลสำเร็จมากมายทุบสถิติกันเลยทีเดียว มีคนเข้ามาออกความคิดเห็นถึง สามพันห้าร้อย กว่าแชร์ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าถือว่าทำลายสถิติราบคาบ เอาจริงๆทีแรก รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุก เพราะหากใครติดตามจะเห็นว่า ชอบถ้าสงสัยอะไรต้องรู้มีคนบอกว่าทัวร์จะลง ทัวร์จะพากันมาลงและเขาเหล่านั้นคือคนรุ่นใหม่คิดอะไรใหม่ๆแต่มาถึงตอนนี้ ไม่เห็นอะไรใหม่ค่ะ สลิมเป่านกหวีดอีแก่อีป้าเสือก อันนี้คือที่เขาโพสต์นะ อันนี้ ไม่ ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับกูนะกูเล่นกีตาร์กูไม่ใช่เรียนคีย์บอร์ด อันนี้คือที่เขาโพสต์ ในเพจเขาอะ สลิมเป่านกหวีดอีแก่ อีป้าเสือกสิทธิวัคซีนเห็นต่าง มีแต่เรื่องเดิมๆที่เห็นดาดเดือน ไม่มีที่เห็นดาดดื่นไม่มีอะไรใหม่ และเป็นคนละเรื่องคนละความหมายและไม่ใช่บุคคลเป้าหมายของการสื่อสาร ของโพสต์พี่ เช้านี้ ระหว่างสวดมนต์ ผมเคยพูดไปแล้วใช่ไหมว่าชีวิตของพวกเขา นอกจาก ทรงพระเจริญ ก็จะเนี่ย สาธุสาธุสาธุ เช้านี้ระหว่างสวดมนต์ จิตนิ่งพี่หัวเราะเฉยเลย มันเกิดขึ้นเอง เมื่อเรามองเข้าไปด้วยความเมตตา เราจะเห็น มีความเข้าใจมากขึ้นว่า ไม่มีอะไรใหม่ มีแต่เรื่องเก่าวนเวียนซ้ำซากเหมือนกับที่ทำทำกันมา พากันไปตามกันมามาระบายอารมณ์เหมือนมีไฟเผาอยู่ในทรวงตลอดเวลา เมื่อได้จิ้มคำรุนแรงที่เชื่อว่าสะใจตนและ จะได้รับความรุนแรงหรือความโกรธกลับ ก็เข้ามาดูผลงาน เมื่อมีน้อยไม่ได้ดังใจเริ่มระบายใหม่ในทุกถ้อยคำ ในทุกถ้อยคำแฝงความโกรธความร้อนรนความทุกข์ทรมาน ที่มีให้ หย่อนความรู้สึกลงไป ที่มีให้หย่อนความรู้สึกลงไป แบบเดิมเรื่องเดิมๆวนเวียน ไม่มีอะไรใหม่หรือแตกต่าง สลิม อยู่แต่ในกะลา คำนี้ไม่ได้ระคายอะไร รู้แล้ว คำนี้ไม่ได้ระคายอะไร ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไร ไปเอารูปที่ออกไปชุมนุมกปปสมาก็ไม่รู้สึกอะไร เอาใหม่นะคุณนะ สลิมอยู่แต่ในกะลาคำนี้ไม่ได้ระคายอะไร ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไร ไปเอารูปที่ออกไปชุมนุมกปปสมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะสิ่งที่ทำทุกคนที่ไปทำรู้ว่าออกไปทำเพื่ออะไร อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใส่ใจ สิ่งที่เรารู้เขาไม่รู้ สิ่งที่เรารู้เขาไม่รู้และไม่อยากรู้ก็แค่นั้น และหากเข้าใจก็จะเข้าใจค่ะ กูไม่เข้าใจอะ แม่งอ่านไปงงไปละกูตอนนี้ ขอให้ทุกท่านอย่าไปรู้สึกอะไรกับคำนี้ เป็นเพียงคำสมมุติที่พยายามจะสร้างให้ทุกคนมีความร้อนรุ่ม ทุกข์ทรมานเหมือนเขา เมื่อนั่งดูไอ้ที่ว่าอยู่แต่ในกะลา แต่อ่านใน สองพัน กว่าคอมเมนต์นึกถึงหนังฝรั่งเรื่อง อะไรวะ D O M E อ่านเอาเอง ใครไม่เคยดูต้องไปหาดูค่ะ มันจะใหญ่หน่อยค่ะที่แรกทุกคนนึกว่าโลกใหม่แต่สุดท้ายก็หาวิธีที่จะออกจากสิ่งที่เขาเชื่อว่าใหม่และดีค่ะลองหาดูมีหลายตอนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเว้นพื้นที่ตรงนั้นไว้เถอะค่ะถือเป็นการฝึกใจเราให้มีเมตตา มองอย่างเข้าใจ และละซึ่งอารมณ์โกรธของเรา หลังจากที่พี่เรวดีเธอได้ติดแฮชแท็กบอกว่า ภารกิจสำเร็จแล้ว แล้วเธอก็ใช้เวลาในการสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทำให้จิตใจสงบ ละซึ่งความโกรธแล้วก็อารมณ์ต่างๆตามที่เธอได้โพสต์ไว้ตามที่ผมได้พูดให้ทุกท่านได้ฟัง หลังจากที่เธอปฏิบัติธรรมผ่านมาสองวันเธอก็ออกมาโพสต์บอก ถึงการเตรียมจะฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย ถึงการเตรียม ฟ้องบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดโดยเธอได้บอกว่า ไม่มีอะไรมาก นี่แค่จิ๊บจิ๊บบอกคุณพ่อคุณแม่และตัวเองเตรียมหาเงินไว้นะคะ อันนี้แค่ว่างนั่งดูเอง แต่ที่เหลือทั้งหมดมีทีมอยู่ประมาณแปดสิบคนดูแลอยู่ ปฏิบัติธรรมใช่ไหม มีทีมอยู่ประมาณแปดสิบคนดูแลอยู่มันก็จะสอดคล้องกับที่เธอบอกว่าภารกิจสำเร็จแล้ว มีการ จิ้มนิ้วเป็นข้อความได้ถึงหน้าโพสต์ไม่มีอะไร ถึงจะสร้างมาหลอกแต่ก็เชื่อเธอ สลิมเก่งๆมีอยู่เยอะ อ๋อ อันนี้อุทาน อ๋อ ที่ พี่อบรมนายร้อยตำรวจมา พี่อบรมนายร้อยตำรวจมามียศร้อยตำรวจโทหญิงด้วยนะจ๊ะรู้ยัง เพิ่งรู้นี่แหละ พอดีออกมาก่อนแต่เพื่อนสลิมแบบพี่ที่อบรมนายร้อยตำรวจ ด้วยกันน่ะตอนนี้ บางคนเป็นนายพล ก็มีแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้อวดนะ อืมรู้ ไม่ได้อวดนะแค่บอกเล่า จ้ะ ที่โชว์นี่แค่จิ๊บจิ๊บ ถึงจะลบแต่แคป หมดแล้ว นะคะ สลิมแบบพี่กล้าทำกล้ารับเสมอ คนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาโลกให้เจริญ เก่งกว่าสลิมมากมายอ่ะ นับจากวันนี้เก็บเงินใส่กระปุกไว้นะจ๊ะ เพื่อนพี่บอกขนาดเขาคนธรรมดาธรรมดา ขั้นต่ำยังเป็นหมื่น ขนาดคนธรรมดาธรรมดา เพื่อนเขาขนาดเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย ยังเป็นหมื่น อ๋อ ไม่อยากคิด ไอ้เราก็ดันพอมีคนรู้จักบ้างนี่นา จะได้รถตรวจโควิดสักคันแหละ ทุกความเห็นมีราคาต้องจ่าย อ๋อที่พี่แกเขา จะฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดเพราะว่า พี่แกเขาอยากได้ รถตรวจโควิดสักคัน แล้วพี่ไม่ไปขอจากรัฐบาลล่ะ ใช่ไหม ก็อยากได้รถตรวจโควิดสักคันแล้วทำไมพี่ไม่ไปขอจากรัฐบาลเพราะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลโดยตรงพี่บอกว่าพี่ปฏิบัติธรรมพี่ไม่รู้เหรอคำว่า รัฐปาละก็แปลว่าหน้าที่ดูแลรักษา ประชาชนเป็นของรัฐบาลรัฐบาลเขามีงบประมาณมีอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องที่พี่จะต้อง อ่า มา ฟ้องเพื่ออยากได้รถตรวจโควิดใช่ไหม แล้วที่สำคัญ ที่พี่บอกว่าทุกความเห็น มีราคาต้องจ่าย งั้นสิ่งที่พี่ ทำมาตั้งแต่ขึ้นเวทีกปปสหรืออาจจะ มากกว่าขึ้นเวทีกปปส ไปจนถึงครั้งแรกที่ ปิดสนามบินด้วย แสดงว่าพี่ก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน ถูกไหม พี่ไม่รู้เหรอว่าวันที่พี่เป่านกหวีดขึ้นเวทีกปปส ปิดนู่นปิดนี่ปิดนี่ปิดนั่น พี่ทำลายชีวิตของใครต่อใครบ้าง พี่อาจจะยังไม่รู้ บางทีชีวิตคน บางทีอนาคตของคน เงินมันจ่ายไม่ได้ บางทีครอบครัวของบางคนเงินมันจ่ายไม่ได้ มันใช้เงินซื้อชีวิตมาไม่ได้ มันมันใช้เงินซื้อครอบครัวมาไม่ได้ อาจจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็ฝากพี่ไว้กันแล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ผมก็อยากจะบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดอะไรทั้งหมดเนี่ยผมก็พูดมาจากที่พี่เขาโพสต์อะไรต่างๆไม่มีคำพูดอะไรที่เป็น เป็นของผมเองนะฮะ ถ้ามีคนจะมาฟ้องที่ผมพูดก็ ผมบอกได้เลยว่าทรัพย์สินทั้งเนื้อทั้งตัวของผมณตอนนี้ มีอยู่ยาดมหลอดเดียว ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน แก้วิงเวียนศีรษะเพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ